ใช่ผู้ได้รับฉายาว่าปีศาจแห่งสวรรค์แถมเป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดแถมยังมีนามแฝงว่าโจ๊กเกอร์อีกด้วย วันนี้ใน Blox Fruits นะฮะผมจะแต่งตัวเป็นดองกิโฮเต้โดฟามิงโก้นะครับใช้ผลฮิโตอิโตะหรือว่าผลได้ปรับ skill ใหม่นะฮะฟาร์มเวล1ถึง700กัน มาดูกันว่าปรับ skill ใหม่เนี่ยมันจะฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่า เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมแจกนะฮะเพียงตอบคำถามว่าถามว่าคุณใช้ผลได้ได้แล้วก็จะใช้มันทำอะไรเป็นอย่างแรก และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วพบกันแล้วไปดูกันเลย Let's go ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เปิดมาแน่นอนครับผมนะวัยรุ่นบ้านรวยซื้อ game pass หมดแล้วครับผมถามว่าเฮ้ยพี่แต่มึงซื้อไปแล้วนี่หว่าใช่เลยครับผมกูลืมอัดคลิปไงล่ะและก็แน่นอนครับผมเข้าไปแต่งตัวเป็นโดฟามิโก้ได้ที่ map อานิโมดีไซน์ map สำหรับคนชอบคอสเพย์เข้ามาใน map ก็จะมีโซนต่างๆ มากมายท่านผู้ชมครับ ส่วนใครคอมไม่แรงก็ปรับนี่ความละเอียดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะและแน่นอนครับผมใครขี้เกียจเดินฮะสามารถเลือก warp ตามอนิเมะต่างๆได้เลยนะครับนี่ warp มาที่วันพีชได้เลยครับผมนี่ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะโหลดไปปุ๊บไม่มาแล้วทุกตัวละครเลยโดฟามิโก้จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับสามารถกด E นะฮะกดทดลองใส่ดูก่อนได้นะครับว่ามันเท่หรือเปล่าวะถ้าเอาไปเล่นแบบอื่นอะไรเงี้ยนะครับถ้าสนใจแล้วก็ไปจัดได้ ส่วนใครอยากจะเล่นแบบผลตื่นก็มาจัดนี่เลยฮะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนได้เลยนะจ๊ะของทุกชิ้นที่ซื้อไปในแบบนี้เอาไปเล่นแบบอื่นได้เลยทันทีนะครับเข้ามาได้เด้อเข้าเกมมาปุ๊บแน่นอนครับผมซื้อผลได้ถาวรเรียบร้อยเมื่อกี้เจอสาวสองคนยืนนิ่งอยู่เลยฮะมึงคิดว่าไงวะกูว่าน่าจะโป <laughs> มาถึงแล้วก็ลากบอลกันก่อนแล้วท่านผู้ชมครับเหมือนเดิมแล้วฮะมาดูกันว่าผลได้เนี่ยเป็นยังไงไอ้น้องมึงล้มอะไรนักหนาวะเนี่ยเซิร์ฟนี้นี่ครับผม skill Z นะเป็นการข่วนครับผมเมื่อสมัยก่อนที่จะข่วนเป็นสายลุกนะแต่นี่จะมาข่วนแบบรุนแรงขึ้นไงอย่างกับวูล์ฟเวอรีน <laughs> ข่วนทีขี้แทบหลุดนี่ก็ต่อยตายไปด้วยเหมือนกันขี้เกียจรอ skill แม่ง cooldown โคตรนานเลยและนี่มาอยู่อะไรตรงเดียวเนี่ยเพ่โอ้มึงแอบเลยเนี่ย <laughs> นี่ไงขายตายไปเลย และก็ up skill ผลปีศาจแล้วเราก็ข่วนอีกทีนึงก็เรียบร้อยฮะเลเวล10ครับผมต่อไปก็มุ่งหน้าไปที่เกาะลิง แต่ตอนนี้เรายังไม่มี skill F ก็ต้องหาเรือโง่ๆแถวนี้ก่อนแล้วกัน พี่ครับขอเรือฟรีหนึ่งลำเอาไปเลยควายโอเคกับเรือพี่ เดินทางมาที่เกาะลิงคิงของอ่องลิงเดลิงเดลิงเดลิงลิงเลยก็ลากหมดเลยครับผมหน้ามาเลย <laughs> วัยรุ่นลิงลพบุรีแช่ออนเซ็นนะครับเดี๋ยวเราจะพานี่เลยครับผมลงอ่าง <laughs> อ่างน้ำมาถึงเราก็รอแล้วครับผมแล้วเราก็ข่วนเลยนี่เป็นไงโอ้ยอยากเล่นสไลเดอร์ <laughs> ลอยจะรีติ้วเลยนะครับแล้วรอ skill ข่วนนี่นะนี่เราก็ต่อยไปพักๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้ต่อยไปกี่ทีมันก็ตายแล้วเรียบร้อยครับผมลิงกิงอองลิงกิงมาเลยไอ้หนูมาหัวกูหน่อยแล้วกันป้างเข้าไปข่วนทีตายเลยฮะ <laughs> ต่อไปครับผมรับ quest สู้กับกอริลลาต่อเลยครับผมนะลิงเนี่ยทำแค่รอบเดียวโอเค up stat ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่เน้นผลปีศาจอยู่แล้ว <laughs> ขอรุนแรงรุนแรงไอ้ข่วนทีเอาไอ้ขี้หลุด และเราก็มาสู้กับลิงกอริลลาครับผมนะลากมอนอยู่นะครับแล้วเราก็รอข่วนกับปางเข้าไปนะฮะ เหมือนกูมอบความสุขให้กับลิงกอริลลาพาไปเล่นสไลเดอร์กลางสวรรค์เรียบร้อยตายโหงไปเลยมีแค่ skill เดียวก็จะลำบากหน่อยละกันนะครับช่วงแรกเดี๋ยวเขาจะฟาร์มยากเลยนะฮะแต่ก็สบายแล้วครับผมแล้วตอนนี้มี skill F เรียบร้อยแล้วฮะอุ้ยบินไปไหนมาไหนก็ได้แล้วสบายบือสะดือโบละกูไปครับผมมาบินไปนี่เลยครับผมสู้กับลิงกอริลลาหัวหน้าแม่มันอยู่หรือเปล่าโอเคอยู่แล้วก็ข่วนเลยครับผมนะแล้วก็ไล่ข่วนอย่างนี้ครับแล้วก็ต่อยบ้างแล้วกันนะครับ มันก็เนี่ยครับโมโห หิวนะครับมันก็เลยทุบพื้นนี่กูก็ต่อยเลยครับต่อยมวยกับมันนี่มาเฮ้ยลิงนี่มันตัวแดงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยสงสัยโดนยุงกัดหรือเปล่า <laughs> แดงก่ำเลย <laughs> สุดท้ายแล้วก็พาแม่มันไปขึ้นสวรรค์ได้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับตายหงกงหงล้างขี้ไปเลยเลเวล50เสด็จมาที่เกาะบาร์กี้กันต่อเลยครับผมสู้กับวัยรุ่นหนุ่มเสื้อแดงนะครับนะไว้ลายออนไลน์ปูนปูนอะไรวะเนี่ยตอนนี้เรามี skill X แล้วด้วยผู้ชมครับเป็นการตึงคู่ต่อสู้ฮะให้คู่ต่อสู้ไม่ต้องไปไหนไง โคตรเท่ แถมเซิร์ฟนี่ก็มีวัยรุ่นทำทรงอีกแล้วครับผมมาคู่ผัวเมียเลยนะผู้ชมครับใช้ผล love เนี่ยกูเลยยังเซ็งดูดิฮะโอ้เมียมันไล่ฆ่ากูกระทืบกูไม่ยั้งเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยแล้วมันฆ่าได้เรื่อยๆด้วยกูจะบ้าตายผมก็เลยมาฟาร์มกับวัยรุ่นกระบองเหล็กดีกว่าแต่ทำไมพวกนี้หัวล้านวะเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันตัดผมทรงใหม่มาหรือเปล่าวะ กูงงมากเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่เราก็ผ่านมาได้และก็แน่นอนขาดอีกเวลเดียวครับผมเลยสู้กับบาร์กี้ได้แล้วงั้นขอฟาร์มกับไอ้พวกเสื้อแดงอีกสักรอบละกัน ชุลาปั๊บเยียบไปครับผมขวดแล้วก็ตึงขวดแล้วก็ตึงนี่เป็นไงแป๊บเดียวฮะเรียบร้อยนะครับสบายสบายสไตล์ทิวลิตต่อไปก็นะฮะรับ quest สู้กับบาร์กี้ได้เลยครับผมมาดูกันว่าเราจะตึงหรือเปล่านี่มาถึงก็ขวดปั๊บแล้วก็ตึง เป็นไงน้องมาดิ กูจะไม่ตายเพียงลำพังกูจะพามึงไปตายด้วยน้อง <laughs> เนี่ยล็อกเล็กไปก่อนครับผมล็อกเล็กเล็กตาซอยมานานแล้วก็ไม่ค่อยมีเลือดเราก็ไม่ค่อยมี damage กูก็ไม่ค่อยแรง <laughs> ไม่มีอะไรเลยช่วงแรกมันจะตึงๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนี่เราก็ไล่ขวดไปฮะหลบ skill ดาบมันให้ได้ก็พอเรียบร้อยครับผมตายอีที่เลเวล88ครับผมมาสู้กับวัยรุ่นลูกน้องดีโอครับผมแห่งเกาะทะเลทรายนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่กระทืบมาเลยฮะวัยรุ่นนักอะไรนะนักวิทยาศาสตร์อะไรมึงมาหาอะไรหรือเปล่า <laughs> หาสามก๊กสามก๊กที่นี่หรือเปล่า แผ่นดินใหญ่เนี่ยใหญ่ตรงไหนวะเกาะเล็กนิดเดียวต่อไปครับผมนะเลเวล89นะฮะมาสู้กับวัยรุ่นเทสดีตรงนี้ครับผมนี่จัดไปดิเรามี skill C นะท่านผู้ชมครับนะยิงปืนออกมาจากนิ้วมือได้นะท่านผู้ชมเป็นได้ไฟฟ้าไม่ใช่ดิได้ไฟนะท่านผู้ชมครับผมโคตรเท่ยิ่งกว่าบาซูก้ากูบอกเลยและตอนนี้ก็มีคนมาฟาร์มกับเราด้วยนะครับผมก็แบ่งพื้นที่ให้นะครับผมนะเราไม่ได้ทำตัวเป็นนายกอะไรนี่นะครับที่แบบไม่ให้พื้นที่ใครนี่จัดเลยครับผมฟาร์มกันไปเรียบร้อยนี่เป็นไง กูก็ไปแย่งเขาเลยเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคครับผมเลเวล92แล้วได้เวลามุ่งหน้าไปที่เกาะหิมะกันเรามี skill F แล้วฮะก็บินไปได้เลยเนี่ยครับ let's go แต่เหมือนว่าตังเราจะไม่พอที่จะซื้อฮาคิทั้งหมดผมก็เติมตังก่อนแล้วกันนะผู้ชมครับมาครับไปหาลุงเลลี่เอ้าลุงเลลี่มึงมีผัวแล้วล่ะเนี่ยไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย NPC อะไรวะท่านผู้ชมกูก็ยังไม่รู้เลยใครรู้บอกกูทีเอ้าลุงเลลี่จะไม่เหงาแล้วดีคืนนี้แม่ได้ผัวเลยไง <laughs> โดนผัวอัสตุดทั้งคืนแน่นอน โอเคต่อไปแล้วก็จัดการนี่เลยครับผมนาวัยรุ่นเอสกิโมนะครับนะพาดาบตึงๆมาเราก็จัดเลยแล้วครับโอ้โห skill แม่งกระเด็นกระดอนเกินไปหรือเปล่าครับพี่ <laughs> skill กูนี่มันส้นตีนเหมือนกันนะเนี่ยนะครับในเกาะนี้กูว่าจะลากพาไปซัดเยียซัดหยอในบ้านนะครับแต่ไม่เป็นไรตายหมดแล้วและเราก็จัดการอีกสัก2ตัวก็ถือว่าเป็นอันจบ quest ที่นี่เรียบร้อยแน่นอนครับผมนะก็จริงๆก็ฟาร์มอีกยาวๆแล้วสู้กับเยตูดเลเวล106ครับผมมาสู้กับเยตูดกันดีกว่าฮะว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับมานี่มาถึงกูก็ยิงก่อนเลยครับผมนี่เป็นไงลงน้ำไปเลยไอ้น้อง skill พี่มันแรงไอ้น้อง ตึงมันก่อนครับผมนี่เป็นไงหัวหมุนเลยหัวหมุนนี่แต่ละ skill กูยิงครับผมนี่ รู้จักหรือเปล่าขุนพันธ์นะน้องขุนพันธ์เนี่ยหนังเพิ่งเข้าเลย นักมวยพุทธยะ ยิงทีขี้ทับหลุดเลยกูไอ้น้องมาดิมายิงลักหัวคมวัยรุ่นฟินฟานไอ้น้อง เฮ้ยมันโหดเหมือนกันนะ skill C นะผู้ชมไม่โคตรแรงเลย <laughs> รอ skill cooldown ก่อนน้องแล้วก็บัฟเข้าไปบุ๊บบ๊อบซับเบ้เรียบร้อยตายเลเวล130เสด็จมาที่นี่เลยครับผมนามารีนฟอร์สครับท่านผู้ชมครับมาสู้กับพลเรือโทสโมเกอร์ไม่ใช่แล้วไม่รู้ใคร <laughs> พลเรือโทสามดาบตึงๆมาถึงก็ซัดยิงเลยฮะในห้องโถงอย่างนี้เลยกูชอบแน่นอนมันไม่กระเด็นไปไหนไงแบบนี้ก็เข้าเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว <laughs> เข้าสูตรเลยเข้าสูตรมาไอ้น้องขอผ้าคลุมได้มา จริงอยากได้ผ้าคลุมแบบไอ้โดฟามิงโกเถื่อนนะมันสีชมพูเหมือนกันไงของกูที่มันของก๊อปของเก๊นะไม่เพิ่มอะไรสักอย่างเลย <laughs> แต่ก็ไปซื้อได้นะฮะที่แบบอนิเมะดีไซน์ไง จัดไปครับผมมา skill ต่อเลยแล้วกันบุ้มนี่เป็นไง mana หมดเลยกูเล่นเอาจน mana หมดเลยท่านผู้ชมกดรัวๆโอเคเรียบร้อยตายไม่ได้เลยฟาร์มยาวๆฮะตอนนี้มาที่คุกอิมเพลดาแล้วผมใกล้จะเจอตัวกูอีกคนนะฮะอีก multiverse หนึ่งท่านผู้ชมครับนะ <laughs> จากมาเวลเป็นตัวกูที่แบบเวอร์ชั่นเถื่อนนะท่านผู้ชมนะไปขโมยยาคูชาวบ้านชาวช่องเขาจะติดคุกติดยาติดตลาดนะครับท่านผู้ชมนะแต่ตอนก่อนอื่นนะต้องสู้กับลูกน้องมันก่อนครับผมมาเจลแลนผู้คุมคุกที่เป็นโคตรกากเลยแต่อนิเมะมันโคตรเจ๋งในนี้มันกากจังว่าได้ข่าวว่า Blox Fruits จะอัปเดตแบบเปลี่ยนเกาะใหม่โลก1โลก2ใช่ไหมผมคิดว่าให้เปลี่ยนมอนด้วยนะมอนมันให้มันดูเท่ๆกว่านี้ได้ไหมให้มันดูแบบโหดๆอะไรเงี้ย ใช้ผลพิษไปเลยอะไรเงี้ยน่าจะตึงนะพวกคุณคิดว่าไงวะคอมเมนต์หน่อยเด้และผมก็ไล่สู้กับไอ้ฟาโลนี่ครับผมนะไล่ขวนไล่ยิงมันจนมันตายนะครับและต่อไปก็ถึงเวลาแล้วครับผมศึกตัดสินระหว่างใครมันจะเป็นตัวจริงตัวปลอมสำหรับโดฟามิงโก้เถื่อนนะมาถึงกูไล่ยิงมันก่อนเลยครับผมแล้วเหมือน skill มันจะปรับใหม่ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมันดูเท่ขึ้นนะเนี่ยหรือกูคิดไปเองก็ท่านผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะสมัยก่อนมันดูง่อยกว่านี้ไม่ใช่เหรอตอนนี้มันเจ๋งขึ้นนะเนี่ย skill สวยขึ้นแต่ว่าความกากยังเหมือนเดิมไอ้น้องไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยกูยิงกูไล่ยิงไงรักของคมมาฟินฟันรู้จักเปล่าตึงก่อนไงตึงตั้งไอวอลไม่ใช่ละ เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่น Free Fire แล้วท่านผู้ชมนะเกมมันกากลงแล้วอ่ะมาเล่น Blox Fruits ดีกว่าน้อง <laughs> คนจริงต้องไปรุ่ง Blox Fruits แล้วนะยิงก่อนเลยมันพูดปาไปเรียบร้อยตายโคตรไก่เลเวล348นะผู้ชมครับนามาที่เกาะของอาคายวุฒิครับผมเกาะที่ร้อนแรงหนักไฟเยอะฮะที่นี่มีแต่ไฟทั้งนั้นนะครับผมและแน่นอนฮะกูกำลังรอพวกนี้เดินมาแล้วก็ง้าง skill ใส่นี่มี skill V แล้วด้วยท่านผู้ชมโคตรแรงนะฮะปล่อยใยออกมาได้นะครับยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนกูบอกเลยสีแดงแรงฤทธิ์ซะด้วยนะฮะ โคตรโหดกระโดดยิงตอนนี้ skill เราครบเรียบร้อยแล้วนะครับบอกได้เลยว่าโคตรตึงนี่ฮะยิงทีโอ้ยตายเลยนะครับแต่ว่า skill ส่วนใหญ่เป็นระยะใกล้นะแต่มันก็เหมาะสู้กับบอสนะผมว่านะ skill ของผลได้อันนี้เนี่ยนะครับแต่จริงมันเปลี่ยนชื่อนะเป็นสไปเดอร์ หลบลิขสิทธิ์เต็ง <laughs> เดี๋ยวเจ้าของบันไดน้ำเคอร์มาฟ้องและก็ถึงเวลาไปสู้กับอาคายยุทธและท่านผู้ชมครับมา up defense ก่อนเลยครับผมกูเสียวมันต่อยกูตายแล้วเกินนะ <laughs> ตัวนี้หมัดหนักอยู่ด้วยไงอยู่มา9 ปีแล้วก่อนเนี่ยมากูยัด skill V ไปก่อนท่านผู้ชมไม่โดนไอ้น้องเฮ้ยแก่แล้วไงลงแล้วลาออกไปจากการเป็นนี่ดีกว่านะทหารเรือนะไปทำแบบ <laughs> กับข้าวให้ลูกหลานแดกอะไรเงี้ยมาอยู่ทำไมที่เนี่ยอยู่คนเดียวเดียวเดียวได้บนท้องเลลมพัดลมเพลลมแมนเด็กอะไรวะเนี่ยกูพูดอะไรอีกแล้ว <laughs> ยัดอีกแล้วท่านผู้ชมครับนะ มาถึงก็ล็อกแรกไปก่อนครับผมนี่หวดยิงยับยับยิงยับยับ มาดูว่ามันกับกูใครจะตายก่อนกันเรียบร้อยตายโหงฟาร์มที่เกาะมนุษย์เงือกจนเลเวล424แล้วท่านผู้ชมครับใกล้จะไปสู้กับไอโฮดีได้แล้วฮะมาถึงเราลากบอลก่อนฮะตรงจุดนี้เนี่ยผลปีศาจเราจะเริ่มโหดขึ้นมากๆแล้วท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าค่า Blox Fruits ของเรานะฮะมันค่อนข้างตึงแล้วไง ค่าผลปีศาจเราตึงแล้วดูฮะ skill จะเริ่มแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับนะผมสังเกตมาหลายคลิปแล้วว่าพอเราเข้าสู่ช่วงเกาะมนุษย์เงือกเนี่ยนะครับผลปีศาจเราจะเก่งมากๆเลยนะ ดูเป็นไงโคตรตึง <laughs> easy ต่อไปก็ได้เวลาแล้วครับผมเข้าไปสู้กับไอโฮดี้เดี๋ยวผมไปชิงเจ้าหญิงชิราโอชิให้ครับพี่โอ้ดงโอดี้อะไรขี้หมาทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมครับเอากูไม่ลงล่ะฮะกูบอกเลยครับผมนะ skill ล็อกเล็กกูเนี่ยมันโหดแต่เลือดกูจะหมดแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรขวดไปก่อนครับผมนะวิชาล็อกเล็กเรายังอยู่ไม่เป็นไรไม่ตายเราไม่ตายแน่นอนนี่ยิงเนี่ยเรียบร้อยเลเวล502ครับผมมาสู้กับแชงคูนนะในถ้ำนี้เรียบร้อยดีครับอยู่ในถ้ำอย่างนี้เสร็จกูเฮ้ยเดี๋ยวกูโดน skill อะไรวะเนี่ยเฮ้ยใครซัดผลแสงกันด้านบนวะท่านผู้ชมแล้วมาโดนกูด้วยเนี่ยเฮ้ยโดนลูกหลงเลือดกูแทบเล็ดที่หายเลยไงแต่ไม่เป็นไรเราก็ฆ่ามันได้อยู่ดี easy อยู่จากนั้นเราก็มาที่เกาะสกายเปียครับผมสู้กับวัยรุ่น RPG มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวหรือว่าเพื่อน RPG อ่ะฮะกูก็มีเหมือนกันนี่เลยไรเฟิลไอ้น้องยิงนี่เป็นไงเฮ้ยกูกับมึงเยอะแต่มันยิงกูเกือบตายเลยท่านผู้ชม <laughs> ไม่ skill มันรุนแรงเหลือเกินนี่กูซัดเลยครับผมพลังแมงมุมไงพลังแมงมุมเข้าสิงแล้วไงจัดไปนี่หายหาย แล้วก็หวดเรียบร้อยตายต่อไปก็บินไปซื้อฮาคีครับผมท่านผู้ชมฮาคีสังเกตนั่นเองนะฮะราคา 750,000 โดนหลอกแดกตังอีกแล้ว ยาวๆไป ปุ๊บปะสับเบฟาร์มไปเรื่อยๆฮะจนตอนนี้นะครับเข้าสู่เลเวล567แล้วท่านผู้ชมครับได้เวลาสู้กับ God แล้วฮะ God เอเนลยังไงล่ะ มีหลายคนขอเหมือนกันนะพี่เมื่อไหร่มึงจะทำผลสายฟ้ารอก่อนเด้อใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับรออีกนิดเดียว <laughs> มาจัดเลยแล้วกันครับผมนะไอตัวนี้โอ้ยง่ายครับผมถ้ารู้เทคนิคมันแล้วก็ง่ายแล้ว easy เฮ้ยถ้าถือกระบองมันแบบใหม่หรือเปล่าท่านผู้ชมกูงงหรือมันปรับมาใหม่หรือเปล่าวะ <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรก็จัดการเลยแล้วกันยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆปั๊บเข้าไปฮะขวนแล้วก็สับนะ <laughs> ลักเล็กไปเล็กจะซอยนี่หวนวนนี่ล็อกเล็กล็อกเล็กนี่รอยิงรอยิงไงเรียบร้อยตายเลเวล626ท่านผู้ชมครับมาที่เกาะสุดท้ายกันแล้วฮะวอเตอร์เซเว่นนั่นเองมาสู้กับวัยรุ่นนี่เลยครับผมซามูไรตึงๆ <laughs> นี่ลากมอนครับผมพวกนี้แม่งกระเด็นลงคลองง่ายอยู่ด้วย ไม่ <laughs> ใช่ฮะลงเลลงเล <laughs> เรียบร้อยและตอนนี้ก็เลเวล697แล้วท่านผู้ชมครับสู้กับนี่เลยฮะวัยรุ่นแฟงกี่นะผู้ชม ง่ายง่าย easy แต่กูตายหลายรอบมากเลยครับผมด้วยไอ้ skill ยิงมันนี่แหละดูดิเฮ้ย <laughs> มันยิงตอนไหนกูยังไม่รู้เลยท่านผู้ชม แม่งมันนอนอยู่บนหลังคาเมื่อกี้มันยิงใส่กูเวรกูก็ลากหัวผมยิงตรงนี้เลยการตายหัวไปในเวรนี่ไปฮะเลเวล700ละเปิดประตูมาสู้กับคู่ซันแต่ทำไมคู่ซันหัวโล้นวะเนี่ยไปตัดทรงร้านไหนมาเนี่ยพี่มึงไปตัดผมร้านไหนวะเนี่ยฮะ ร้านหน้าปากซอยหรือเปล่าทำไมโกน skinhead ไอ้มึงวะเนี่ยเฮ้ย กูงงเหมือนกันเกมนี้อะไรวะเนี่ยอยู่ๆบางตัวก็หัวโล้น <laughs> กูจะบ้าตายนี่ไงกากลงเลยมันไงไม่ใช่ซาตามะนะพี่นะ แต่เราก็กระทืบมันได้เหมือนกันครับผมเรียบร้อยเราก็ฆ่ามันตายครับผมเท่านี้เราก็ไปโลกที่3ได้แล้วเฮ้ยโลก2ดิกูรีบไปไหนกูจะไปโลก3ละแต่ก่อนจะไปนะครับผมก็ฟาร์มหัวใจมาได้750นะท่านผู้ชมนะมาซื้อผ้าคลุมกันก่อนเนื่องจากผ้าคลุมมันขายพอดีนะผู้ชมโอเค easy สวยมากเลยครับพี่ชายโอเคมุ่งหน้าเข้าสู่โลกที่2นะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสลับผลได้นะฮะเลเวล1ถึง700นั่นเองแต่แน่นอนครับผมว่าผลนี้นะฮะยังมี part 2ต่อนะครับนั่นคือเลเวล700ถึง1,500นั่นเองนะฮะเราจะแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนกันนะครับมาติดตามกันได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามกันด้วยนะครับส่วนใครอยากแต่งตัวแบบนี้ไปได้ที่แบบอนิเมะดีไซน์เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป